สิแห่นาคมาใส่ตัวแม่นบ่ เออ แห่นาคมาแล้วผู้ใดสิบวชน้ำน้องกับบวชได้หรอ บวชเบิดเฮือนก็ดีหลวงตาว่า เนาะเอื้อยตั้งห้าคนพุ่นน่ะบ่เป็นธรรมดา อ้ายผู้เดียวน้องมีห้า โอ้ยเอื้อยมีห้า อ้ายใหญ่กับน้องน้อยผู้ชายเทวดาเพิ่นจัดสรรให้ เนาะ มื้ออื่นวันพระ ก็ยังส่วนหนึ่งก็สิไปฉันอยู่บ้านโพนแพง ส่วนหนึ่งก็อยู่วัดบ้านเก่าบ่อของเฮา ส่วนโพนแพงก็ไปโฮมอยู่งานบวช แม่นตัว เออบอกพี่น้องเลยตัว ข่าวเบิดแล้ว เออเอาสาธุสาธุ เอา หลวงตาว่าลดความอ้วนเนี่ยว่าซั่นลดบ่ได้ลงอยู่ว่าซั่น ลงเพราะกิโลบ่รู้แล้ว อ่ามื้อนี้เป็นวันโกนมื้ออื่นเป็นวันพระเนาะ ขึ้นสิบห้าค่ำมื้ออื่น มื้อนี้ขึ้นสิบสี่ค่ำ เดือนสี่สันตัวนอ โพนแพงมา โอ้โพนแพงบ่ได้มา เจ็ดโมงเจ็ดนาทีแล้ว บ้านโพนแพงไก่กูมู เนาะเพราะว่าวันเฮาบ่คือ แนวอื่นดอกก่อนสิได้ออกสวยจังหน่อย แล้วครูบาอาจารย์เพิ่นเข้าปริวาสกรรม คันเข้าปริวาสกรรมคันบ่แจ้งเห็นลายมือซะก่อนนี่เก็บวัดบ่ได้ คันมันครึ้มแห้งสวยขึ้น เนี่ยคือมื้อนี้ เบิ่งลายมือบ่ได้เห็นก็เก็บวัดบ่ได้จังซี่นะ มันบ่เอาแนวอื่นเด้พุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ เห็นลายมือ เห็นใบไม้อ่อนใบไม้แก่จังว่าแจ้งว่าซั่น มันก็เลยต้องอยู่ กลัวสิได้เก็บวัดจะไม่ออกบิณฑบาตมันก็เลยสวยจังหน่อยเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาถือว่าปกติวัดเฮานะ คันไปทางอื่นเพิ่นเกือบแล้วแล้วเด้นี่ เนาะ หลวงตาวจีอ่านอนุโมทนา เนาะ ก็เลยบ่ทันได้โมทนา พุทธตั้งแต่วันที่สี่พุทธมาแหม เนาะ เอาฟังจังหน่อยเนาะ มาติดหมองนี่มันแม่ติดกันติดเจ็บเลย ติดหมองที่ถือศพมันนี่แม่ มองไป เอาละซ้ำนี้แหละ เนาะขออนุโมทนาเด้อตั้งแต่วันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้ปัตตานุโมทนาใหม่ หลวงตาพร้อมคณะสงฆ์และญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อของเรา ร่วมบุญปฏิบัติธรรมวัดป่าเทพประทานพร อำเภอภูผาม่านจังหวัด ขอนแก่น เนาะห้าร้อยบวกห้าร้อยเป็นหนึ่งพันบาทเด้ออนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ อันนี้พวกเฮาไปเฮ็ดบุญ หลวงตาพาทำบุญรอบประเทศ ไปทางไหนก็เอาไปเฮ็ดบุญนำจังสินะ มาหอดแล้วบาดนี้ แล้วพระเฉลิมพล พระอาจารย์เฉลิมพลเนาะ เสียงระฆังเนาะ เสียงระฆังดังกังวานเป็นสัญญาณบอกให้ทราบ ถึง ซึ่งเวลาเนาะแห่งการพร้อมเพรียงกัน ครูบาอาจารย์บิณฑบาตสามสาย บ่อยชะเนงมาก่อน แล้วก็แสนสุขมาอันดับสอง โพนแพงอันดับสาม จังสินะ ยักเท่าใดบุล่ะครูบาอาจารย์อยู่น้ำกันเดี๋ยวนี้เนาะ <coughs> เก้าสิบเท่าใดบุล่ะ <coughs> แม่ชีก็จักเท่าใดคันเฮียก็บ่จักนั่นนี่ หลวงตาว่า เนาะแม่ผู้เนาะ เออ <coughs> คันมาผู้เดียวก็มาบ่ได้ ว่าซั่น แต่มีผู้พามาว่าซั่นเนาะ <coughs> อ่านิมนต์พร้อมเพรียงกันเด้อ <coughs> เจ็ดโมงเช้าสี่นาทีแล้ว <coughs> พระอาจารย์เฉลิมพลเนาะชยนันโทพร้อมคณะสงฆ์และญาติโยมคุณวัดป่าเทพประทานพร ถวายปัจจัยบูชาธรรมบำรุงธาตุขันธ์หลวงตานี่ห้าพันบาท ถวายเป็นค่ายานพาหนะ อีก สามพัน บาทรวมเป็น แปดพัน บาท พร้อมด้วยผ้าหนึ่งไตร เพื่อเอาฟักทองสามถุงเครื่องดื่มสมุนไพรอีกหนึ่งลัง แล้วก็อื่นๆอีกเนาะจึงขออนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาบัดนี้เอาอีกเทื่อเดียวก็พอเนาะ <coughs> หลวงตาบัดนี้ฟังได้เฮาเฮ็ดบุญอีกได้บัดนี้ พร้อมคณะสงฆ์และญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อร่วมบุญทุกๆอย่าง วัดป่าพนมทุ่ง เนาะอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม เฮาเฮ็ดบุญบ่แม่นธรรมดาเด้ <coughs> เนื่องในงานปฏิบัติธรรมและฉลองตาตั้งเจ้าคณะตำบลพนอม พระอธิการไพรัตน์ <coughs> ห้าพันบวกหนึ่งร้อย ต่อย ห้าพันหนึ่งร้อย บาท บวก หกพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท ทางเฮาโมทนากันไปได้ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท ครูบาอาจารย์แม่ชีแม่พราหมณ์ปฏิบัติธรรม <coughs> เพิ่นโมกันสุงานสุงานใน หกพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ยี่สิบห้า บาท อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ อันนี้เป็นบุญพวกเข้าไปร่วมบุญเพิ่นเด้ แต่ว่าประกาศให้สาธุสาธุนำกันเพื่อจะได้บุญนำกันเนาะ เอาเท่านี้ซะก่อนบัดนี้มหาพงษ์นิมนต์.